ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่โรงเรียนคำกุงประชานุกูล ดินแดนแห่งหอพระงดงามล้ำค่า ยางพาราเพื่อการเรียนรู้ มุ่งสู่คุณภาพมาตรฐาน ศูนย์บริการ ICT ตำบล นำชุมชนสู่ความพอเพียง ขอต้อนรับทุกท่านสู่โรงเรียนคำกุงประชานุกูล โดยการบริหารงานของนายพรประเสริฐศรีสุนาครัว ผู้อำนวยการโรงเรียนคำกุงประชานุกูล มีผลงานเป็นที่ประจักษ์ มีคุณภาพ ก่อเกิดความสามัคคีของคณะครู และบุคลากรทางการศึกษา ความเชื่อมั่นศรัทธาของประชาชน และสัมฤทธิ์ผลที่สูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง ในระหว่างวันที่ 1 ตุลาคม 2564 ถึงวันที่ 31 มีนาคม 2565 มีผลการปฏิบัติงานสรุปได้พอสังเขปดังนี้ องค์ประกอบที่ 1 การประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง นายพรประเสริฐศรีสุนาครัว ผู้อำนวยการ วิทยฐานะผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ ได้ดำเนินการบริหารงานวิชาการ และมีความเป็นผู้นำทางวิชาการ โดยการวางแผนพัฒนานักเรียนให้เป็นคนที่สมบูรณ์ ทั้งทางร่างกาย จิตใจ อารมณ์ สังคม และสติปัญญา มีการประเมินความต้องการและจำเป็นของนักเรียน โดยเน้นการมีส่วนร่วมทั้งจากคณะครูและบุคลากรทางการศึกษา ตลอดจนถึงผู้ปกครองนักเรียนและตัวนักเรียนเอง ด้านหลักสูตรได้เอาใจใส่ในการปรับปรุงพัฒนาหลักสูตรอย่างต่อเนื่อง กำกับติดตามให้คณะครูนำหลักสูตรสู่การเรียนการสอน มีการให้คณะครูจัดทำแผนการจัดการเรียนการสอนที่เกิดจากการวิเคราะห์หลักสูตร และมีการประเมินทุกสิ้นปีการศึกษา เพื่อนำไปใช้พัฒนาปรับปรุงให้ดีขึ้นต่อไป ได้มีการจัดทำแฟ้มเอกสารความรู้และคู่มือการปฏิบัติงานทั้ง 4 งาน เป็นแหล่งศึกษาค้นคว้า ระเบียบ และแนวปฏิบัติแก่คณะครู เน้นการปฏิบัติตามระเบียบกฎหมายอย่างเคร่งครัด โดยยึดหลักการบริหารการจัดการบ้านเมืองที่ดี มุ่งมั่นให้ผู้เรียนได้เรียนรู้หลักการประชาธิปไตย ผ่านสภานักเรียน และให้เรียนรู้วิชาลูกเสือที่ส่งเสริมความมีระเบียบวินัย และความซื่อสัตย์สุจริต จัดให้มีการวางแผนยุทธศาสตร์ ผ่านกระบวนการวิเคราะห์หน่วยงาน โดยกระบวนการ SWOT Analysis และจัดทำแผนปฏิบัติราชการประจำปี โดยการมีส่วนร่วมของทุกฝ่าย จะส่งเสริมให้ครูสร้างนวัตกรรม เพื่อใช้ในการเรียนการสอน และให้ครูใช้เทคโนโลยีดิจิทัลในการจัดการเรียนการสอน โดยเฉพาะช่วงที่มีการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ได้ส่งเสริมให้ครูใช้การเรียนการสอนผ่านสื่อสังคมออนไลน์ มีการสร้างและพัฒนาเครือข่ายความร่วมมือกับผู้ปกครองนักเรียน ผ่านสื่อสังคมออนไลน์ เพื่อพัฒนาผู้เรียนและติดต่อประสานงาน การระดมทรัพยากรที่จำเป็น และการให้การสนับสนุนการศึกษาของนักเรียน ทำให้สามารถสร้างความเข้าใจและนัดหมายได้ตามความต้องการ ได้เข้ารับการอบรม พัฒนา เพิ่มทักษะความรู้ความสามารถในการบริหารอย่างต่อเนื่อง สม่ำเสมอ และส่งเสริมให้ครูและบุคลากรเข้ารับการอบรม เพื่อนำทักษะความรู้ความสามารถมาใช้พัฒนาผู้เรียน ความสำเร็จในการพัฒนาที่เสนอเป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา ในประเด็นท้าทายได้แบ่งออกเป็น 2 ประเด็น ประเด็นที่ 1 การพัฒนาโรงเรียนเป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนคำกุงประชานุกูล ได้มีการจัดอบรมครู และนำตัวแทนไปศึกษาดูงาน และนำความรู้มาขยายผลต่อยอด และได้จัดทำฐานการเรียนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ทั้ง 17 ฐาน แต่ละฐานมีครูที่ปรึกษา และนักเรียนแกนนำรับผิดชอบ ดูแล และได้จัดการเรียนการสอนบูรณาการให้นักเรียนมีความรู้ ความเข้าใจ หลัก 2 3 4 จนพร้อมรับการประเมินเพื่อเป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ประเด็นที่ 2 การพัฒนาโรงเรียนเป็นโรงเรียนวิถีพุทธชั้นนำ โรงเรียนคำกุงประชานุกูล ได้มีการประเมินอัตลักษณ์โรงเรียนวิถีพุทธ 5 ด้าน 29 ประการ จึงอยากขอประเมินเพื่อเลื่อนระดับเป็นโรงเรียนวิถีพุทธชั้นนำ ได้มีการปฏิบัติตามอัตลักษณ์ 5 ด้านเคร่งครัดขึ้น จึงเชิญวิทยากรพิเศษ ซึ่งเป็นข้าราชการบำนาญที่มีความรอบรู้ในการจัดทำโรงเรียนวิถีพุทธชั้นนำ มาให้ความรู้และให้นักเรียนสวดมนต์หมู่ทำนองสรภัญญะ ทุกวันศุกร์ และนำนักเรียนเข้าแข่งขัน จนได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 1 ระดับจังหวัดอุดรธานี และเป็นตัวแทนไปแข่งขันระดับภาคสงฆ์ต่อไป และการดำเนินการจนถึงขณะนี้โรงเรียนมีความพร้อมในการประเมินโรงเรียนวิถีพุทธชั้นนำตามประเด็นท้าทาย องค์ประกอบที่ 2 การมีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษา นายพรประเสริฐ ศรีสุนาครัว ได้ดำเนินการปฏิบัติหน้าที่สำเร็จตามที่ผู้บังคับบัญชามอบหมายทุกงาน และตรงตามเวลาที่กำหนด และสนองนโยบาย 9 จุดเน้น ก้าวสู่ความเป็นเลิศ โดยโรงเรียนคำกุงประชานุกูล เป็นเจ้าภาพหลักในการน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษา และหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่การปฏิบัติ ได้จัดทำห้องและนิทรรศการพระบรมราโชบายด้านการศึกษา และพัฒนาศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงที่มีความพร้อม รอคณะกรรมการมาประเมิน ส่วนจุดเน้นอื่นๆ โรงเรียนมีการจัดทำและอยู่ในระดับแนวหน้าทุกจุดเน้น ที่พร้อมส่งเข้าประกวดการแข่งขันต่อไป นอกจากนั้น โรงเรียนคำกุงประชานุกูลยังได้จัดการเรียนการสอนลูกเสือแบบเข้มแข็ง อันเป็นการฝึกนักเรียนให้รู้จักสังเกตจดจำ รักชาติ ศาสน์ กษัตริย์ ซื่อสัตย์สุจริต และฝึกฝนตนเองตามวิชาการลูกเสือ องค์ประกอบที่ 3 การปฏิบัติตนในการรักษาระเบียบวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ นายพรประเสริฐ ศรีสุนาครัว ผู้อำนวยการโรงเรียนคำกุงประชานุกูล ได้ประพฤติปฏิบัติตนเป็นผู้มีระเบียบวินัย มีคุณธรรม จริยธรรม และยึดมั่นในจรรยาบรรณวิชาชีพ เป็นแบบอย่างที่ดีแก่ผู้ใต้บังคับบัญชา ผู้ร่วมงาน และประชาชนทั่วไป ตลอดอายุราชการ ผลงานและความภาคภูมิใจ ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 1 การแข่งขันสวดมนต์หมู่ทำนองสรภัญญะ จังหวัดอุดรธานี เป็นตัวแทนเข้าแข่งขันระดับภาคสงฆ์ ได้รับรางวัลที่ 14 การแข่งขันกีฬาวิ่ง 31 ขาสามัคคีปีที่ 17 จัดโดย AP Honda ร่วมกับ สบท. ได้รับรางวัลโรงเรียนต้นแบบโรงเรียนปลอดบุหรี่และสุรา โรงเรียนคำกุงประชานุกูล ขอขอบคุณครับ